สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟสี F G, สู่หูสูคอน,นเมนือ้กะมาคนดินใส่นาวนะเนาะใสเดินบาพนะี่น้องเห็ดหลดไทยมาแพงก,ก็ต้องใสงานให้มันเป็นประโยชน์นะพี่น้องพอ,อคนยังกับคนไปเนาะพอมันกะแต่ประโยชน์หลายอย่างเลยพี่น้องเห็ดหลดไทยมาเนาะสมติกับเฮาอันนั้นเสียงเงินไปอัไนไนพี่น้องแต่ประโยชน์ได้หลายอย่างพี่น้องเลย คอยเฮ็ดคอยทำไปมือละเล็กมือละน้อยพี่น้องเมือกับผักเนาะเบียดเท่าเองฮะนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังเฮือรถไทยใหม่อยู่พี่น้องเลยอยากมียังกับอยากคนมียังกับอยากเฮ็ดนะนะอยากใส่งะนั่นภาษนเนาะแสดงกับฝากเป็นกำลังใจให้บารอนในเด้อพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเนาะที่สำคัญกับบุคลโฆษณาเนาะพี่น้องหรือว่าผู้ใดอยากสนับสนุนกับ สรุปรแตงกันเล้ะพี่นอ้องเพื่อเป็นมีกำลังใจในการเหรดลิบต่อไปพี่นอ้อง Thôi nó phải nó Lại xem mấy nó Tìm thị đã Giang chuẩn bị Không thiệt Giang Tôi đi nhang xuống tự Phá đi lại xem này Xài bài lại cả Mình chỉ kia bài bố vầy Tôi đi ăn bố đệ ở cái Bố đệ nhanh ở cái đó Xài bố đệ nội là bạn Mình chỉ hẹn là bạn Phải nội Xài bố đệ nhanh Vậy Mày... สำหรับเดือนทางไกลเรียกว่าเดือนทางดีๆเนาะโ,โบแกโบโบคนเนียงนะแต่เอาชิมันทุกนะเขาต้องเอาโมเดลหน่อยลองเปลี่ยนโมเดลใหม่มันจะเป็นยังไงพี่นอ้องแต่ลองชุดเหมือนกัน ฮอนมาหอนไหนไหนนิดหน่อยฮอนว่ะจะเปลี่ยนมันอรอยังอีกยังอีกแต่วันนี้หน่อยไหนสบายนิดหน่อยเนาะปวดแผ่จัก ครับเวลาทางังคือจังฉีนไหนข้างกัดใช้เด็กซองไห่เวลารดเบานะมันมาไหวเกเิน nhang nỏ hòn ướt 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 còn ý ừ. Bật sai để so họ vô hòn phải đâu nó ฮ้อ,อน à, อยู่แต่ว่าฮ้อนมันคือเด็กหนึ่งเด็กหนึ่งนี่ฮ้อนแห้งอย่างเนี้ยแต่เอาไปเพิ่งในยูทูบมันเป็นย่ออยัางใส่บูเดีน้อยแล้วก็ใส่สองสายเนาะไม่อยากไม่อยากไว้ดี่น้อง

ตุกตานาะโถบอนี่ฮ้แ <laughs> ด่นดัดบออยู่สบายดีปลาลุงไนหะสบายดีปลาลูงไว้บายดียด <laughs> เดนหับพผลเดยนิมเสียงรถดบอมา <c oughs> นมปรับหรือไร <c oughs> เสียงรถดจะนิมแล้วเนาะ <c oughs> บลังกระเล็กกระเล็กกระเล็กคือเก่าโอ้เห็นกดผุนเอาเาเอาเอามอเตอรสูง เกิดไหมเลยนด้ผมส่วนบ่ะ <g ül> ดีโดไงเนี่เว <g ül> ้ยเลย <g ül> ไปดีไอ้บุ <g ül> เออามาขอจิบไปดูอักตำแจวประเด็กกินแดงนี่ดกผักตำแจว <g ül> ทมดเนาะมันเป็นกีีนุกักมาอินต้องใส่ทมตัวนี้กักบพิเตออยู่ดีเนาะมันกิดมะทมเนะ ไปเอาเมืองละรถช่องรถเนาะเออเอาเมืองละรถจะยพเอาไปยายไปไกลได้หไหมมันสีบรพโภเออก็เอาเป็นจุดไปน่นะเอาเป็นหมอนไป สามรถสีสมรคนดินอรรัถหนึ่งคนดินค่ะก็เพราะยวั่วอดผูกขันสวนคขาันได้ไรรถท่ายก็เลยสี่หาเซนเนาะค่ะเป็นรถนั้นข้าคนข้าคายฮะรถนี้ใหญ่รถ รถดแจรหล่อเฮ้ยดูดกหล่อป่ะมันหัก่วนได้เป็นดินดาร์กนะดินติดตอมเตกิแท่งนี้กัน ทมมืดเลยนี่คืออันนี้มันเป็นคุม,มเป็นสูงดินมมละเออไม่แต่ดินทม,นออมนทมทม,มืดจักสิบบาวดเป่นงานอยู่ไทยกระไรเต่งดินทมเพื่อ,อนนี้ได้ไหมจกสิบบาดจากรถเกี่ยออมหนะน่หาไปสนิี่ไว้วันนี้ฉันไปนั่งก็เกะก็เกะไปเนาะ ทางได้ออกมาหน้าหวยเนาะแต่งางนี้เนาะขอยังไม่ทันขี่เด้อตั้งต่ใส่เน็บมันเวลาโดดเหยียบโดนยังปูนมันก็ชิบแตกเน่องน่องราะมันดุบวันนี้ลุบลงไปแห้งอืนเอาอีกพี่น้องแต่ถ้าเมื่อขันบ่มีเบียก็ไปค้นนาะนี่เห็นบ่หมุนปูนมันอน่ะ โอ้ึ้นมาเอามาทมแทนพอดีรถเที่ยวสบายเนาะแบบนี้มันรูปแฮะนี่ซองรถได้ส้เนาะเออคอยไปพี่น้องเลยว้าใส่รถท้ายเห็นเป็นประโยชน์ใส่รถท้ายเห็นเป็นประโยชน์พอประโยชน์มันร้ายเลยรถไฟคนหนคนหนีเนาะให้ชนะ ไปพี่น้องพอกันที่พี่หนัน